กลับมาติดตาม เอ็น บี ที News กันต่อนะครับ พาคุณผู้ชมไปที่เชียงใหม่ อย่างที่ทราบนะครับคุณผู้ชมครับ ในผับในบาร์ในร้านเหล้าเนี่ย เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไปทำงานไม่ได้อยู่แล้วตามกฎหมายทีนี้ไปทำงานที่มันมากกว่าการบริการปกติทั่วไป
ค่ะ
ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็มีการแถลงกรณีสถานบริการแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นะฮะนำเด็กและเยาวชนมาให้บริการครับว่าเข้าข่ายแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศต่อเด็ก โดยเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบและวางแผนการจับกุมเจ้าของร้าน แล้วก็พนักงานได้ สาม คนครับ โดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะเดินทางไปที่ สถานีตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ครับเพื่อติดตามกรณีเจ้าหน้าที่ Operation Underground Real Round หรือว่า โอ ยู อาร์ ได้ให้เบาะแสสถานบริการในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรช้างเผือกเนี่ยนะฮะพบมีการนำเอาเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เข้ามาทำงานเป็นพนักงานบริการภายในร้าน ซึ่งมีลักษณะนะฮะเป็นการแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศต่อเด็ก โดยเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการปราบปรามการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ต หรือ ที ไอ ซี เอ ซี พร้อมเจ้าหน้าที่องค์กร โอ ยู อาร์ เข้าตรวจสอบแล้วก็มีการวางแผนจับกลุ่มนะฮะ โดยสถานบริการดังกล่าวตั้งอยู่บนเลขที่ แปดสิบ บริเวณทางคู่ขนานถนนสายเชียงใหม่ลำปาง ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ลักษณะก็คือเป็นร้านแบบบาร์โฮสครับ นี่ มีพนักงานทำงานภายในร้านกว่า หนึ่งร้อย คน ก็คือจะสลับกันทำงานวันละ สามสิบถึงห้าสิบ คน โดยให้พนักงานบริการเครื่องดื่ม โดยลูกค้าเนี่ยสามารถเรียกมานั่งให้บริการได้คิดราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อดริงก์ อ่า นึกออกไหมฮะ เวลานั่งเนี่ยต่อ หนึ่ง ชั่วโมง ภายในร้านยังมีเวทีโดยให้พนักงานขึ้นไปเต้นโชว์ชั่วโมงละหนึ่งรอบ และมีชั้นใต้ดินเป็นอาคารห้องคาราโอเกะไว้ให้บริการครับ ภายในร้านเนี่ยพบพนักงานในร้านเป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจำนวน สาม รายด้วยกัน และยังพบว่ามีการนำเอาบุคคลต่างด้าวเข้ามาทำงานที่ร้านโดยผิดกฎหมายอีกจำนวน สิบห้า ราย จึงมีการจับกุมเจ้าของร้านและผู้ดูแลร้านจำนวน สาม รายครับ ประกอบด้วยนางสาววรสามณีจักรอายุ ห้าสิบสาม ปี อันนี้เป็นเจ้าของร้าน นายเกริกอภินันทฤกษ์อายุ สี่สิบ ปี ผู้ดูแลพนักงาน และนายธวัชชัยคนสนิทอายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นผู้ดูแลพนักงานครับ โดยดำเนินคดีในฐานความผิดห้ามมิให้นายจ้างให้ลูกจ้างซึ่งเป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีทำงาน ในสถานบริการตามกฎหมายว่าด้วยสถานบริการและเป็นนายจ้าง จ้างแรงงานต่างด้าวโดยไม่ได้รับอนุญาต ในส่วนของพนักงานร้านที่เป็นเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีทั้ง สาม ราย อันนี้ก็จะนำไปสู่กระบวนการคัดแยกเหยื่อ หากพบรายละเอียดเป็นกรณีการแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศต่อเด็ก ก็จะมีการขยายผลดำเนินคดีค้ามนุษย์กันต่อไป คือไปในร้านเหล้าร้านเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผับบาร์คาราโอเกะเนี่ยก็ว่าแล้วนะ แต่นี่ก็คือคล้ายๆกับบาร์โฮสล่ะเป็นการบริการก็คือซื้อ
ค่ะ ใช่
drink ให้มานั่งคุยนั่งอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็อาจจะเข้าข่ายนะครับ ก็เลยไปจับกุมครับ